นายณัฐพลศรีโทครับชื่อเล่นชื่อโซนี่นะครับ ผมมาอยู่นี่โซนี่ครับ ผมมาอยู่นี่ได้เป็นเวลาสองปีนะครับ ถึงจะเป็นเวลาแค่สั้นๆนะครับ แต่ก็ ผมก็รักโรงเรียนนี้นะครับ และสิ่งที่ประทับใจนะครับ คือกฎกฎระเบียบโรงเรียนแล้วก็คุณครูนะครับ ที่คอย สั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆที่ดีนะครับ ที่มีเพื่อนที่ดีแบบนี้นะครับ ก็
มันสิเบิร์ดนะเอ้ย
สิ่งสิ่งที่จะนำไปใช้ในชีวิตในอนาคตนะครับ ก็คือ ความมีระเบียบวินัยที่โรงเรียนนี้ได้สั่งสอนนะครับ ครับผมครับ
สวัสดีครับข้าพเจ้านาย สวัสดีครับผมนายสุภูมิคงเกียรตินะครับ อยู่โรงเรียนมาโอ้หกปีแล้วนะครับ ประทับใจใน เรื่อง กฎระเบียบวินัยเคร่งครัดมากเลยครับ ตั้งแต่เข้ามา กำลังคิดอยู่ อะไรครับ ตั้งแต่มหนึ่งครับ
เกียกจักปีเลย
ฮะ
จักปี
หก
พูดไทยครับ
มาลาดครับ พอนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิชิตงามศรีครับ ชื่อเล่นก๊อฟอยู่บ้านโนนตาล เรียนที่นี่ก็หกปีแล้วครับ หกปีครับ ก็ประทับใจในโรงเรียนนี้ก็คือ ผมได้เป็นรุ่นแรกครับ เป็นรุ่นพี่ครับ แล้วก็ได้ระเบียบวินัยมากมาย ก็ได้ความรู้ แล้วก็ขอขอบคุณ ครูทุกท่านนะครับที่ อบรมสั่งสอนมาโดยตลอด ครับ ก็ขอขอบคุณครับ
ครับ ผมชื่อกวนดีครับ
เอาเลย
ชื่อตอบครับมันบกครับ
ไอ้ดง
ผมก็ได้มีระเบียบวินัยมากขึ้น ก็
เต็ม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 
แล้วก็ได้เรียนรู้มากขึ้นครับหมดแค่นี้ครับ มันบกครับ มันบก เดี๋ยวอะไร
ขอบิก
ก็ก่อน
ครับผม ผมชื่อนายยงยุทธวงศ์เสียน ชื่อเล่นชื่อก็อยู่บ้านคอใหญ่ครับ ประทับใจนะครับ
ครับใจยัง
ที่ได้มาโรงเรียนมาเรียนโรงเรียนนี้ สามปีแล้ว ได้ประสบการณ์หลายอย่างและได้ความรู้
ประสบการณ์อะไรอะไรนี่
และมีเพื่อนๆน่ารักทุกคนเลยครับ และคุณครูทุกท่านเลยนะครับ ขอขอบคุณมากเลยครับ พอแล้วครับ
สวัสดีครับ ผม ชื่อนาย ณัฐพลดวงกล้าครับ ชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับ